น้ำเจ้าพระยาล้นตลิ่งเข้าท่วมชุมชน ชาวบ้านยกของขึ้นที่สูงจังหวัดนนทบุรี ชุมชนแสงเทียน อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีมีน้ำทะเลหนุนสูงชาวบ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้รับผลกระทบอย่างหนัก ล้นตลิ่งเข้าบ้านเรือนประชาชน จะต้องเดินลุยน้ำเข้าบ้านนานหลายวันแล้วทำให้น้ำกัดเท้ากลัวว่าจะมีสัตว์เลื้อยคลาน กลัวว่าไฟฟ้าจะลัดวงจรรวมทั้งทั้งเรือด่วนและเรือไฟฟ้า ทั้งสัญจรไปมาในแม่น้ำเจ้าพระยาทำให้เกิดคลื่นซัดเข้าบ้านชาวบ้าน ได้รับผลกระทบ ประชาชนที่บ้านติดกับริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาบอกว่าน้ำท่วมมาตั้งแต่ประมาณหนึ่งอาทิตย์หนึ่งแล้ว ตอนนี้ใช้ชีวิตยากลำบากมาก เพราะว่าสายไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าเอาลงดินไม่ได้ จะต้องไปซื้ออาหารสำเร็จรูปที่เขาปรุงเสร็จมาทานเพราะว่าไม่กล้าจะเสียบไฟ เพราะน้ำท่วม เราเองก็ต้องแช่อยู่กับน้ำทั้งวันทั้งคืน เวลาจะนอนก็ไม่เคยจะต้องนอนหลับเพราะว่าต้องนอนข้างล่าง ปกติแล้วก็ต้องขึ้นไปนอนเบียดกันชั้นสองทั้งหมด ส่วนเรื่องสัตว์เลื้อยคลานก็มาเป็นประจำ อยากจะฝากถึงคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือว่าตอนนี้เรือที่ขับผ่านก็ขอให้ขับเบาๆหน่อย เพราะว่าคลื่นมันซัดมามาโดนบ้านเรือนริมน้ำแล้วกระทบ ไม้ลอยหายหมดและบ้านเรือนก็ได้รับความเสียหายด้วย สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน